สวัสดีครับ ผมมานพินกับ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้มานั่งรถไฟ จากสถานีธนบุรีนะครับ แถวบางกอกน้อยเนี่ยครับ ไม่ไกลจากศิริราชเนี่ยไปน้ำตกกันครับ เส้นทางนี้ฝรั่งเขาใช้กันประจำ ครับ พามาดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ ครับ ตรงนี้ก็เดินกำลังเดินเข้าไปที่ตัวสถานีรถไฟธนบุรีนะครับ หรือสถานีบางกอกน้อยเดิม เมื่อก่อนอยู่ริมน้ำนะครับ ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ไกล เพราะว่ายกพื้นที่ให้ทางศิริราชไปครับผม
สวัสดีครับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ นี้อยู่ที่สถานีรถไฟธนบุรีนะครับ ก็หรือสถานีรถไฟบางกอกน้อยเมื่อก่อนนะครับ สมัยก่อนเนี่ยสถานีนี้เนี่ยจะอยู่ที่ริมน้ำ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อยู่ด้านนู้นนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย ตรงนั้นเนี่ย ได้แบ่งพื้นที่ให้กับ ทางโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ก็เลยจะย้ายมาอยู่ทางด้านนี้ครับ ซึ่งรวมทั้งตลาดรถไฟเดิม ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้เช่นกันฮะ
มาดูตารางนะครับ ที่สถานีธนบุรีเนี่ยมีรถออกไปหลายที่นะครับ มีไปเนี่ยครับ ศาลายาธนบุรีหลังสวนธนบุรีศาลายาธนบุรีราชบุรีธนบุรีศาลายาธนบุรีนะครับ อันนี้รถที่เข้ามาทาง สถานีธนบุรีนะครับ จาก ธนบุรีออกไปก็มีธนบุรีศาลายานะครับ มีทั้งวันนะครับอ่าหมายถึงว่าเที่ยวต่างๆมีทั้งวัน นะครับ มีธนบุรีศาลายาธนบุรีศาลายาเนี่ยเยอะหน่อยครับธนบุรีหลังสวนหลังสวนจะไปอยู่ในชุมพรนะครับ นะแล้วก็ธนบุรีน้ำตกน้ำตกนี่ก็คือเมืองกาญนะครับเลยเมืองกาญไป ธนบุรีนครปฐมนะฮะ แล้วก็ธนบุรีน้ำตกช่วงบ่ายก็มีนะครับบ่ายสองมีขบวนหนึ่งธนบุรีศาลายาธนบุรีราชบุรีแล้วก็ธนบุรีหลังสวนนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างตารางคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมนั่งรถไฟฟรีไปนะครับแล้วก็บอกไว้กล่าวไว้อย่างหนึ่งคือ รถไฟเนี่ยจากธนบุรีไปน้ำตกนะครับ แต่ถ้าใครจะไปรถไฟนำเที่ยวที่การรถไฟจัดนะฮะเสาร์อาทิตย์เนี่ย ให้ไปที่เขาจะออกจากสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ แต่อันนี้ออกทุกวันจากสถานีรถไฟธนบุรี ถ้าคนไทย ไม่ต้องเสียตังค์ฟรีครับ รถไฟไปน้ำตกเป็นรถไฟสายวิ่งช้าจอดบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะ ให้นั่งฟรีแต่คนต่างชาติก็เสียตังค์แต่ว่าจะมีฝรั่งแบ็คแพ็คมานั่งเยอะเพื่อนั่งเก็บบรรยากาศไปเมืองกาญกันครับผม เดี๋ยวก็ให้ชมเป็นช่วงๆนะครับ ผมจะพูดบ้างเป็นช่วง
ครับเป็นรถมาจากราชบุรีนะครับ ส่วนใหญ่คนมาจะเป็นคนทำงานครับเพราะตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับ มาทำงานกรุงเทพนะ ครับก็ได้ตั๋วมาแล้วเป็นรถธรรมดานะครับ Ordinary ภาษาอังกฤษ ก็ระบบขบวนรถบริการสังคมนะครับเก้าสองห้าเจ็ด ธนบุรีไปน้ำตกนะฮะ ราคาตั๋วศูนย์บาทเพราะเป็นรถเที่ยวรถฟรีครับ ออก เจ็ดโมงห้าสิบ ครับเดี๋ยวก็รอเวลานิดนึงแล้วก็ จะรอนั่งรถไปเมืองกาญนะครับไปน้ำตก แถวนี้จะมีฝรั่งมา รอขึ้นรถสายนี้หลายคันเลยหลายคนนะครับ ไปน้ำตกเพราะหนึ่งเป็นในเส้นทางที่ backpacker ส่วนด้านนี้เนี่ยที่เดินทยอยเดินออกไปก็คือ อ่า คนที่มาทำงานนะครับ พอสถานีย้ายมาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ มีความไม่สะดวกเพิ่มขึ้นนิดนึงเพราะว่าระยะทางที่จะไปถึงท่าน้ำเนี่ยจะเพิ่มขึ้นต้องต่อรถอีกต่อหนึ่งนะฮะเพราะว่า หลายคนเนี่ยเขาข้ามมาที่นี่เนี่ยเพราะว่าจะไป ข้ามฟากไปที่ฝั่งท่าพระจันทร์นะฮะแล้วก็ไปต่อรถอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟธนบุรีนะครับ แล้วก็ป้ายหน้าคือชุมทางตลิ่งชันนะฮะเป็นรถไฟสายน้ำตกนะครับไปน้ำตก อันนี้เวลาประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบ นะครับมีเที่ยวเช้า เจ็ดโมงห้าสิบ แล้วก็เที่ยวบ่ายบ่ายโมงครึ่ง ครับ รถไฟก็กำลังจะออกจาก สถานีธนบุรีนะครับเมื่อก่อนสถานีนี้จะติดแม่น้ำเจ้าพระยา ข้ามฟากมาได้จากท่าพระจันทร์นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยที่ตรงนั้นเนี่ยยกให้โรงพยาบาลศิริราช แล้วสถานีรถไฟก็ย้ายขยับเข้ามาข้างในพร้อมตลาดนะครับประมาณ น่าจะห่างจากน้ำจากจุดเดิมน่าประมาณเข้ามาประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับ หรือกิโลครึ่งนะครับผมไม่แน่ใจกิโลหนึ่งครับประมาณ ครับกำลังเดินทางออกไปครับนี่ครับ
นี่รถไฟก็ผ่านด้านหลังตลาดนะครับก็กำลังตอนนี้กำลังจะตัดออกสู่ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ ครับรถไฟ สายน้ำตกนะครับก็กำลังจะกรุงเทพด้านนี้นะครับแล้วก็ไปออกไปทางตลิ่งชันทางอะไรพวกนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของรถนะครับ ตู้ไม้สวยเลยนะครับ คลาสสิกมากครับ ถ้าใครอยากได้บรรยากาศคลาสสิกถ่ายรูปสวยๆก็ ต้องตู้รถไฟชั้นสามนะครับ ครับรถกำลังจะเริ่มออกจากกรุงเทพนะครับ อันนี้เป็นเส้นเลียบทางรถไฟที่ ตัดเข้ามาทางกรุงเทพครับผม อ่า ผมมีคลิปที่ไปน้ำตกเนี่ยหลายคลิปนะครับ ก็คงไม่ได้เอามาต่อเป็นคลิปรวมยาวทั้งหมดนะครับ มีแยกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากเห็นวิวอย่างถ้ำกระแสชัดๆนะครับ ตรงที่รถไฟมัน เลาะหน้าผาเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูในคลิปอื่นนะครับ ประกอบกันครับ อันนี้ก็ให้ดูเป็นบางส่วนนะครับ อันนี้ผมตัดมาที่เมืองกาญแล้ว ตอนนี้เลยเมืองกาญออกมาแล้ว แล้วก็จะเริ่มผ่านเข้ามาที่ บริเวณที่เลียบแม่น้ำแควนะฮะ จะเห็นช่องเขาเนี่ยมีการตัดนะครับ โดย แรงงานที่เอามาสร้างทางรถไฟในสมัยนู้นนะครับ ก็มีการตัดช่องเขาออกมา ครับ แล้วรถก็จะพุ่งออกไปเลียบกับทางแม่น้ำแควนะครับ ถ้าใครอยาก เนี่ยครับ รถกำลังวิ่งออกไปครับ แล้วก็จะเริ่มเห็นวิวของแม่น้ำแควนะครับ แต่ว่าวิวเนี่ยครับ วิวที่เด่นสุดเนี่ยจะอยู่ตรงช่วงของสถานีถ้ำกระแสนะครับ ตรงนั้นจะสวยมาก และเป็นสะพานไม้รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทยด้วยครับ สร้างในสมัยสงครามโลกที่สอง ใช้เวลาแค่ สิบเจ็ด วันเท่านั้น นี่ครับแม่น้ำ โป่งเซี่ยว กาญจนบุรี บางทีทางรถไฟก็ตัดผ่านนะครับ ทุ่งโล่งอย่างนี้นะครับ มองเห็นภูเขาหินปูนอยู่ไกลๆนะฮะ นะครับ นู่นนะครับ ชื่อเมื่อกี้ผมเห็นชื่อว่าโป่งเซี่ยวเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยชื่อ ดินโป่งนะครับ เป็นเป็นโป่งชื่ออย่างนี้เป็นชื่อป่านะครับ เมื่อก่อนคงเป็นผืนป่าใหญ่ แล้วก็ คงมีการหักล้างถางพงป่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ มีทางรถไฟผ่านมีอะไร เมื่อก่อนทางรถไฟเนี่ยไปถึงพม่าเลยนะครับ จริงๆรถไฟทางรถไฟเนี่ยไปถึงสังขะแล้วก็เข้าพม่าตรงด่านเจดีย์เสาธง แต่ตอนหลังมีการสร้างเขื่อนเขาแหลมนะครับ ก็มีการรื้อทางรถไฟ ก็ทางรถไฟสายนี้ก็เลยยุติลงหยุดลงแค่ตรงสถานีน้ำตก สวัสดีครับ ตัดกลับมาอีกทีก็คือผมนั่งรถกลับแล้วครับจากสถานีรถไฟน้ำตกนะฮะ ก็เป็นรถไฟฟรีเหมือนเดิมนะครับ ออก สิบสองห้าห้า นะครับ ก็ไปถึงกรุงเทพน่าจะประมาณ ห้าโมงกว่า แต่ว่า อันนี้เนี่ยคือพอรถไปถึงเนี่ยถ้าเกิดใครไม่คิดจะค้างที่น้ำตกนะครับ หรือว่าต่อรถเข้าไปเที่ยวน้ำตกเนี่ย อยากจะนั่งกลับเลยเนี่ย ก็ต้อง รีบนะครับ เพราะว่ารถไฟที่ไปถึงเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีนะครับ ถามเจ้าหน้าที่เขาขึ้นอยู่กับเวลาไปถึงด้วย แล้วเขาก็จะวิ่งกลับทันทีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครไปเที่ยวแบบแค่ไปดูไปถ่ายรูปเนี่ย ก็ ถามเขาด้วยว่ารถจะกลับกี่โมงครับ อันนี้ก็ตรวจตั๋วขากลับครับผม ครับ ก็ มีภาพอื่นๆอยู่ในคลิปอื่นนะครับ ลองแวะไปชมกัน